สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับ สำหรับวันนี้กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางโดยกองบังคับการปราบปรามการทำผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือบก.ปคบ ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา นะครับก็ขอแถลงผลการปฏิบัติการ ตรวจยึด นะครับตรวจยึดผลิตภัณฑ์ เครื่องสำอางปลอม เป็นผลิตภัณฑ์ประเภทประเภทครีมฟอกหน้าขาว และก็เป็นยายืดผมผลิตภัณฑ์บำรุงผมปลอม นะครับที่ใช้แล้ว ผมร่วงมีสารอันตรายเป็นส่วนประกอบ นะครับ สำหรับการปฏิบัติการครั้งนี้เราก็ได้มีการขยายผล นะครับขยายผลไปถึงแหล่งผลิตนะครับได้เครื่องมือผลิตแล้วก็โกดังเก็บสินค้ามีการยึด ผลิตภัณฑ์เหล่านี้เป็นจำนวนมากมูลค่ากว่าสามล้านบาท นะครับสำหรับ รายละเอียดของการจับกุม นะครับ และอันตรายของผลิตภัณฑ์เหล่านี้ที่ผิดกฎหมายเหล่านี้นะครับก็จะขออนุญาตให้ทางชุดทำงานได้ชี้แจงรายละเอียดเพิ่มเติมให้กับพี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็ให้ท่าน เภสัชกร วิรชัย นนทชัยนะครับรองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาได้ชี้แจงรายละเอียดให้พี่น้องสื่อมวลชนรับทราบต่อไปครับ
ก็ขออนุญาตผู้บังคับบัญชาครับเรียนพี่ๆน้องๆนักข่าวนะครับวันนี้ของ ตำรวจสอบสวนกลางโดยกองโดยกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ ก็จะแถลงข่าวสองเรื่องนะครับดังที่ท่านประธานกล่าวมาแล้วนะครับก็คือเรื่องแรกก็คือเรื่องยายืดผม ที่ผู้บริโภคใช้แล้วมี ที่ปรากฏทางสื่อโซเชียลนะครับว่ามีผมร่วงจำนวนมากนะครับแล้วก็ เคสที่สองก็คือเครื่องสำอางพวกจำพวกที่อย.ยกเลิกเลขแล้ว ห้ามนำเข้าห้ามจำหน่าย ห้ามผลิตในประเทศไทยแล้วมีอย.เคยประกาศว่ามีสารต้องห้ามแล้วนะครับแล้วก็มีการแสดงฉลากที่ไม่ถูกต้องนะครับซึ่งทั้งสองเคสเนี่ยเราได้ทั้ง ผู้ผลิตผู้นำเข้าถึงต้นตอนะครับส่วนในเรื่องเคสของการสืบสวนการปฏิบัติการจับกุมจนจนทลายเครือข่ายเครื่องสำอางปลอมได้เดี๋ยวขอเรียนเชิญให้ท่านรองการกนิษฐ์นะครับท่านพันตำรวจโทการกนิษฐ์จงประเสริฐนะครับได้ นำเรียนท่านนักข่าวพี่น้องสื่อมวลชนนะครับว่ามีการปฏิบัติอย่างไรนะครับเรียนเชิญครับ
ครับ เรียนท่านประธานนะครับและสวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนนะครับก็สำหรับเคสแรกนะครับเป็นเคสยาย้อมผมนะครับก็ทางเจ้าที่ตำรวจกองการสี่นะครับได้ทำการสืบสวนจนทราบสถานที่เก็บนะครับ และจำหน่ายผลิตภัณฑ์ดังกล่าวนะครับ ก็ต่อมาวันที่สิบเอ็ดมกรานะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกองการสี่บกปคบร่วมกับทาง อย.นะครับได้นำหมายค้นของศาลเขตศาลแขวงบางบอนนะครับเข้าทำการตรวจค้นสถานที่จัดเก็บและจำหน่ายกระจายสินค้านะครับที่เขตบางบอนกรุงเทพมหานครนะครับ ตรวจยึดผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางปลอมนะครับไม่มีเลขจดแจ้งและไม่มีแสดงฉลากภาษาไทยที่ถูกต้องนะครับจำนวนสิบห้ารายการ อันดับแรกก็คือผลิตภัณฑ์น้ำยายืดผมปลอมยี่ห้อ แอล โอ เอช คิว นะครับซึ่งเป็นประเด็นในสื่อออนไลน์นะครับ และ ที่ตามเรื่องร้องเรียนของทางอย.แจ้งมานะครับจำนวนกว่าพันกล่องนะครับและเครื่องสำอางอื่นๆอีกสิบสี่รายการนะครับรวมตรวจยึดของกลางจำนวนทั้งหมดกว่าหมื่นชิ้นนะครับมูลค่าความเสียหายกว่า สามแสน บาท ส่งพนักงานสอบสวนกองกำกับการสี่ดำเนินคดีนะครับ จากการสืบสวนยังได้ทราบว่านะครับ โกดังดังกล่าวนะครับจุดกระจายสินค้าดังกล่าวเป็นของนายทุนจีนนะครับซึ่งนำตัวสินค้า ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางเข้ามาและกระจายส่งออกให้ในสื่อออนไลน์ขายทางแพลตฟอร์มรายใหญ่ในออนไลน์นะครับซึ่งมีจำนวน การขายต่อเดือนเนี่ยกว่าสามล้านชิ้นนะครับซึ่งทำมาแล้วประมาณหนึ่งปีนะครับ ส่วน ของกลางที่ตรวจยึดได้นะครับทางพนักงานสอบสวนจะดำเนินการส่งตรวจพิสูจน์กับกรมวิทยาศาสตร์ การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขนะครับหากพบสารต้องห้ามนะครับจะมีความผิดเพิ่มเติมในพรบเครื่องสำอางฐานจำหน่ายเครื่องสำอางที่ไม่ปลอดภัย ในการใช้นะครับต้องระวังโทษไม่เกินสามปี จำคุก จำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกิน สามแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ เคสแรกเนี่ยการกระทำความผิดของผู้ต้องหาดังกล่าวนะครับเข้าข่ายพรบเครื่องสำอางพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดฐานขายเครื่องสำอางที่ไม่มีเลขจดแจ้งและ สอง ขายเครื่องสำอางที่ไม่มีการแสดงฉลากชื่อสถานที่นำเข้าไม่มีฉลากภาษาไทยต้องระวังโทษจำคุกหนึ่งเดือนปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ และถ้าหากย้ำนะครับถ้าหากตรวจพบสารที่ต้องห้ามที่ ที่อย.ประกาศต้องห้ามนะครับต้องระวังโทษจำหน่ายเครื่องสำอางที่ไม่ปลอดภัยในการใช้ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกิน สามแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ สำหรับรายละเอียดเคสแรกนะครับ เคสแรก เอ่อเป็น ยายืดผมนะครับส่วนเคสที่สองนะครับเป็นการ เอ่อเข้าตรวจค้นครีม เครื่องสำอางนะครับครีมทางเจ้าที่ตำรวจกองการสี่สืบสวนจนทราบสถานที่ผลิตและ สถานที่จัดเก็บผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางดังกล่าวนะครับ วันที่สิบมกราคมทาง กองสี่ปคบร่วมกับอย.นำหมายค้นของศาลธัญบุรีนะครับเข้าทำการตรวจค้นสถานที่ ที่เกี่ยวข้องในจังหวัดปทุมธานีจำนวนสองจุดแยกเป็นจุดที่หนึ่งเป็นสถานที่จัดเก็บและส่งสินค้าในพื้นที่อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีนะครับ พบหนึ่งเครื่องสำอางที่อย.เคยประกาศเป็นเครื่องสำอาง กำหนดชื่อเครื่องสำอางที่ห้ามผลิตนำเข้าหรือขายนะครับจำนวนสี่รายการ สองพัน กว่าชิ้นนะครับ สอง เครื่องสำอางที่เคยประกาศ ผลวิเคราะห์พบสารต้องห้ามจำนวนแปดรายการ จำนวนกว่า สองพัน ชิ้น และสามเครื่องสำอางที่ฝ่าฝืนพรบเครื่องสำอางเช่นเครื่องสำอางปลอมไม่มีเลขจดแจ้ง แสดงฉลากภาษาไทยไม่ถูกต้องนะครับกว่าหกสิบห้ารายการจำนวนกว่า หนึ่งหมื่น ชิ้น รวมทั้งหมดนะครับเจ็ดสิบเจ็ดรายการ จำนวน สองหมื่น กว่าชิ้นมูลค่ากว่าสองล้านบาทนะครับจุดที่สองเป็นสถานที่ผลิตในพื้นที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี นะครับ พบ เป็นจุดลักลอบผลิต เครื่องสำอาง พบวัตถุดิบในการผลิต ครีมหลายรายการนะครับพบเครื่องจักรภาชนะบรรจุ และยาทาภายนอกโดยเฉพาะกลุ่มสเตียรอยด์นะครับจำนวนเจ็ดสิบสามกระปุกมูลค่ากว่าหนึ่งล้านบาทนะครับ รวมตรวจค้นทั้งหมดสองจุดตรวจยึดของกลางจำนวนเก้าสิบรายการนะครับส่งพนักงานสอบสวนกองกำกับการสี่ดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ ส่วนตัวอย่างที่ตรวจยึดทางพนักงานสอบสวนก็จะดำเนินการส่งผลตรวจให้ทางกรมวิทย์ กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขนะครับหากผลตรวจออกมาพบสารต้องห้าม ก็จะต้องระวังโทษ จำคุก จำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกิน ห้าแสน บาทในในฐานผลิตเครื่องสำอางที่มีสารต้องห้ามนะครับ เคสที่สองเนี่ย การกระทำความผิดของผู้ต้องหาดังกล่าวเนี่ยเข้าข่าย ตามพรบเครื่องสำอางคือขายเครื่องสำอางปลอมต้องระวังโทษจำคุกหกเดือน ปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ สองขายเครื่องสำอางที่ไม่มี เลขจดแจ้งต้องระวังโทษเอ้ยต้องปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทนะครับสามขายเครื่องสำอาง ที่ฉลากไม่ตรงตามความเป็นจริงก่อให้เกิดความเข้าใจผิด ในสาระสำคัญเกี่ยวกับเครื่องสำอางต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามเดือนปรับไม่เกิน สามหมื่น บาทนะครับหากผลตรวจออกมา ตัวสถานที่ผลิตนะครับจะต้อง ระวังโทษจำคุก ไม่เกิน จำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกิน ห้าแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับส่วนผู้ขายจะต้องระวังโทษจำคุก ไม่เกินสามปีปรับไม่เกิน สามแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับครับ
ต้องบอกว่าผู้เสียหายตอนนี้มันก็คือประชาชนคนตาดำๆที่สั่งซื้อของถูกนี่แหละ ยี่ห้อนี้คุณผู้ชมครับดูให้ดีนะ มันจะมีน้ำยาย้อมน้ำยายืด แล้วก็มีน้ำยาหมักผมต่างๆนะครับ ที่หลายคนเนี่ยซื้อมาจากทางเพจ Facebook หรือบางคนซื้อมาจากแพลตฟอร์มอื่นๆนะฮะในออนไลน์ทั่วไป ทีนี้แน่นอนนะครับเล่าให้ฟังก่อนมันมีความคืบหน้าก็คือช่วงประมาณต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมานี่แหละคุณผู้ชมครับ มีเพจ Facebook อ่าเฟซหนึ่งนะฮะชี้แจงออกมาว่า มีผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์น้ำยายืดผมยี่ห้อนี้แล้วเกิดผมร่วงเนี่ยเป็นจำนวนมากแล้วก็แจ้งมายังอย.แล้วก็ปคบนะครับว่าให้ตรวจสอบให้หน่อยทีนี้พอไปตรวจสอบนะครับเขาก็ไปติดตามแหละว่าโรงงานผลิตอยู่ที่ไหนพอไปติดตามจริงๆเนี่ยโรงงานผลิตที่เป็นของจริงเนี่ยมันก็มีแต่ว่าโรงงานผลิตแท้ๆเนี่ยมันอยู่ที่ประเทศจีนเขาก็ตามหาว่าวิธีการจัดจำหน่ายจัดส่งเนี่ยออกมาจากโรงงานตรงไหนจนไปสืบทราบนะครับนี่แหละคุณผู้ชมครับที่มาอยู่ในโรงงานแห่งหนึ่งนะฮะที่ทางด้านของอ่าบริเวณธัญบุรีนะครับซึ่งทางปคบเองก็ร่วมกับอย.นะฮะก็ขอหมายค้นจากศาลจังหวัดธัญบุรีนี่แหละเข้าไปตรวจสอบสถานที่เกี่ยวข้องนะครับก็จะมีในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีสองจุดด้วยกันแล้วก็ไปตรวจค้นนะครับสองจุดยึดของกลางเนี่ยจำนวนกว่าถึงเก้าสิบรายการอย่างที่บอกมูลค่ามากกว่าถึงเกือบสี่ล้านบาทยอดขายต่อเดือนเนี่ยตกเดือนละกว่าสามล้านชิ้นด้วยกันนะฮะซึ่งแน่นอนนะครับหลังจากที่ตรวจสอบผ่านทางแอปพลิเคชันต่างๆแล้วก็รวมไปถึงรวบรวมสถานที่การจัดเก็บผลิตภัณฑ์นะครับก็ไปนำหมายค้นนี่แหละไปอีกหนึ่งพื้นที่ที่แขวงบางบอนเข้าไปตรวจค้นสถานที่จัดเก็บนะครับและกระจายสินค้าในพื้นที่แขวงบางบอนใต้ก็ไปเจอนางสาวอลยานะครับเป็นผู้ดูแลสถานที่ก็ตรวจยึดเครื่องสำอางปลอมนะครับที่ไม่มีเลขใบรับจดแจ้งแล้วก็ไม่แสดงฉลากภาษาไทยจำนวนสิบห้ารายการมูลค่าความเสียหายอีกที่หนึ่งอยู่ที่ประมาณ สามแสน กว่าบาท แล้วก็ทีนี้สืบสวนขยายผลนะครับเครื่องสำอางปลอมดังกล่าวเนี่ยเจ้าของก็คือเป็นกลุ่มนายทุนจีนซึ่งเป็นกลุ่มทุนเดียวกันนะฮะก็มีการนำเข้ายายืดผมปลอมยาย้อมผมแล้วก็ผลิตภัณฑ์เพื่อ ความสวยความงามเพื่อเส้นผมแล้วก็เป็นเครื่องสำอางนะครับที่อ้างมาข้างต้นเนี่ยจากประเทศจีนก็นำเข้ามาทั้งหมดนะครับแล้วก็มาจัดเก็บไว้ที่โกดังย่านบางบอนเพื่อที่จะรอจำหน่ายนะครับโดยก็มียอดจำหน่ายต่อเดือนอย่างที่บอกสามล้านชิ้นนะฮะบางก็ ต้องบอกว่าเป็นของปลอมดีกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีการ เอาเป็นของถูกมาจากประเทศจีนด้วยทีนี้พอจำหน่ายไปอ่ะคุณผู้ชมครับต่อเดือนเนี่ยสามล้านชิ้นเนี่ยมันก็มีร้านเสริมสวยแล้วก็รวมไปถึงประชาชนคนทั่วไปเนี่ยที่เอาไปเก็บในบ้านแล้วหลาย ตัวเหมือนกันนะซึ่งก็จำหน่ายไปพอสมควรครับระยะเวลาประมาณหนึ่งปีเต็มๆนะครับทำมาประมาณหนึ่งปีตอนแรกเนี่ยจับกุมนางสาวอารยานะครับที่เป็นผู้ดูแลโกดังดังกล่าวเธอเองเนี่ยก็ไม่ได้มีการซักทอดไปถึงนายทุนจีนแต่อย่างใดนะฮะแต่ว่าตามพยานหลักฐานเนี่ยก็พบว่านายทุนจีนคนดังกล่าวเนี่ยเป็นผู้อยู่เบื้องหลังแล้วก็ยังคงอาศัยอยู่ในประเทศไทยนะครับซึ่งชุดสืบสวนเนี่ยก็อยู่ระหว่างการขยายผลเพื่อที่จะติดตามจับกุมตัวนะครับมาดำเนินคดีต่อไปซึ่งแน่นอนนะฮะว่าเรื่องนี้นั้นเดี๋ยวคุณผู้ชมนะฮะดูยี่ห้อดีๆมันจะมีรูปแบบผลิตภัณฑ์ที่มีภาษาจีนกำกับหรือว่ามีฉลากไทยเนี่ยแปะเข้าไปอีกทีนึงซึ่งผมให้คำแนะนำหน่อยนะว่าเวลาคุณไปทำอะไรแบบนี้คุณยืดผมย้อมผมเนี่ยซื้อตามห้างสรรพสินค้าที่เชื่อถือได้หรือว่าร้านสินค้าเสริมสวย <laughs> ที่เป็นร้านที่เปิดมานานแล้วก็ทางที่ดีเนี่ยซื้อในราคาที่มันเหมาะสมแล้วก็เป็นยี่ห้อที่เราคุ้นเคย เคยได้ยินหรือว่าเคยใช้มาบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็จะดีแต่ไปเห็นแก่ของถูกนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องรับสภาพจริงๆอย่างที่เห็นนะฮะก็คือเป็นของปลอมทั้งหมดนะครับและที่สำคัญเป็นของที่แบบว่าไม่ถูกอย.ด้วยใช้แล้วหนังศีรษะเนี่ยพังแน่นอนเวลาแก้ไขเนี่ยไม่คุ้มนะฮะ
นั่นน่ะสิครับ คือดูจากบรรจุภัณฑ์แล้วเนี่ยมันมีนะครับขวดสีขาวๆ แล้วก็ตัวอักษรน่าจะออกสีชมพูม่วง ลักษณะคล้ายๆเลขเก้า
อืม
อันนี้คลับคล้ายคลับคลาว่าเหมือนเคยเห็นอยู่เหมือนกัน
อืม
นะครับ แล้วก็บรรจุภัณฑ์นะครับ บางกระปุกนี่ก็ใช้สีนะครับ คล้ายๆกับยี่ห้อดังในท้องตลาด อันนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ แล้วก็นะฮะบางอันเนี่ยก็เรียกว่ามีการบรรจุข้อความเป็นสมุนไพรนะครับ
ใช
ก็อาจ่จะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยเขาคิดว่ามีความปลอดภัยแต่ว่าแท้ที่จริงแล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผสมสารอันตรายอะไรลงไปหรือเปล่านั่นเองครับ
ครับ ครับ